การเกิดมาแล้วความจริงมันต้องตาย แต่ว่าคนคิดถึงความตายจริงๆหายาก มีหน้าที่อย่างเดียวจะประกอบอาชีพ จะทรงอาชีพให้ดีเป็นยังไงรวยขนาดไหน หรือว่าทำยังไงเราจึงจะสวยทำไงจะเป็นคนดี ที่จะคิดว่าการตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมินี่หายาก แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลก เพราะการเกิดมานี่เราต้องรับผลกฎของกรรมสองประการบังคับ คือกุศลกรรมอย่างหนึ่งและอกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ขณะใดที่อกุศลกรรมบังคับขณะนั้นเราจะไม่คิดถึงตามความเป็นจริง ไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ขณะใดที่กุศลชาติก่อนให้ผลดลใจ เวลานั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอ ตอนนี้จึงว่ามาเตือนกันไว้ว่าเราตายแล้วการตายมีสภาพไม่สูญ ทางที่จะไปก็คือหนึ่งอบายภูมิแดนของความทุกข์ สองสุคติมีสวรรค์พรหมโลกและนิพพาน แล้วก็สามยับยั้งไว้ที่มนุษย์โลก แต่ถึงกระไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราไม่สร้างความดีไว้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากไร้อย่างยิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง <coughs> จะทราบตอนที่พูดถึงศีลธรรม วันนี้เราก็มาเตือนกันไว้ก่อนขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร จงพากันคิดถึงตามความเป็นจริงว่า เราเกิดมาแล้วเราต้องตาย การตายถ้าจิตใจของเราไม่ผ่องใส ประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เป็นอกุศลเราก็ไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราประกอบไปด้วยกุศลก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ถ้ามีความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะต้องตาย ก็ตัดสินใจไปก่อนว่าการตายคราวนี้ไม่ยอมไปอบายภูมิ จะขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งต่อไป และจะนำศีลห้าประการเป็นกำแพงกั้นอบายภูมิไว้ โดยจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องตลอดกาลตลอดสมัย อันนี้เราเตือนกันไว้ในบรรดาท่านพุทธบริษัท